สวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับรายการรีวิว product ของทางช่อง Perfectcar ของเราอีกแล้วนะครับผมณที่ซอยราซาน แปดสิบเจ็ด ที่แห่งนี้พบกับรถสวยๆ ดีๆ มากมายครับผมและรถทุกคันที่ปักคัดมาบอกเลยว่า ดีแน่นอนถูกใจแน่นอนที่ลงใน YouTube Channel ของเราวันนี้นะครับผมก่อนจะรับชมแนะนำกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมเวลามีคลิปดีๆ มีรถอัปเดตใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดไม่ตกข่าวสารกันเนาะ ที่อยู่ข้างหลังผมนี่ครับผมบอกเลยว่าแค่สีก็เด่นเป็นสง่า เรียกว่าเตะตามันท้องถนนกันเลยครับผมคันนี้นะครับ เป็นตัวยี่ห้อนิสสันตัว King Cab E Black Edition ตัวนี้เป็นตัวโฉมตัว E นะ เป็นเกียร์ manual เกียร์หก speed นะครับผม ถ้าเกิดว่าเรียกว่าในลายกระบะของตัวนิสสันนะ ถ้าเป็น Black Edition King Cab มีตัวเดียวคือ King Cab E ตัวนี้ ถ้าเปรียบเทียบราคา ถ้าในรุ่น E ถือว่าเป็นตัวท็อป แต่ว่าเขาจะมีอีกรุ่นหนึ่ง แต่มันจะไม่มี Black Edition ตัวนั้นจะเป็นตัว King Cab อี แอล ครับผม ในถ้าเกิดว่าเป็นโฉม ยี่สิบ เอ็ม วาย นะ ก็จะเพิ่มแค่หน้าจอ ดี วี ดี เข้ามาครับผมกับอ่าที่เป็นเรียกว่า Around View Monitor หรือว่ากล้องรอบคันเท่านั้นเองครับผม แต่ว่าในตัวนี้ถ้าในลาย Black Edition Cab ตัวนี้คือสูงสุดแล้วครับผม พิเศษนะครับผมสำหรับถ้าเป็นตัวกระบะแพลตฟอร์มตัวนี้เขาใช้แชสซีท่อนเดียว เหมือนกับแบรนด์ไหนครับผมเหมือนกับแบรนด์ฟอร์ดนั่นเอง ที่เป็นแชสซีท่อนเดียวครับผมไม่มีรอยต่อเลยครับผมท่อนเดียวแก่งๆยาวๆ ข้อดีของเขาแชสซีท่อนเดียวเนี่ยคือสามารถรองรับน้ำหนักได้เยอะ สามารถบรรทุกได้เยอะครับผม และพิเศษเรียกว่าสุดพิเศษเลยแล้วกัน ไม่แน่ใจว่าใครเคยเห็นที่เป็น Mercedes-Benz ที่เป็นตัวกระบะไหมครับผม ลองไปหาข้อมูลดูกันนะครับผม Mercedes-Benz ที่เป็นกระบะน่ะคือแพลตฟอร์ม Navara เลย แพลตฟอร์ม Navara ล้วนๆเลยครับผมจากค่ายที่เขาจับมือกันพันธมิตรรถเรโนครับผม แบรนด์เปลี่ยนเป็นดาวสามแฉก แต่แพลตฟอร์มทุกอย่างเป็นนิสสันครับผม คือนิสสันออกแบบตัวรถมาได้ดีมากทั้งในเรื่องของ Aerodynamic ช่วงล่าง อัตราการเร่งการทดกำลังของเกียร์ ผมบอกเลยว่าเป็นรถกระบะที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยขับมานะ ในเรื่องของช่วงล่าง แล้วพวกของสมรรถนะ ถ้าไม่เทียบกับตัวเรื่องออปชันอย่างอื่นนะ ก็ ตัวสูงกับตัวเตี้ยของเขาอ่ะ ตัวนี้เป็นตัว Calibre ละ Calibre เขาของนิสสันเนี่ยก็คือตัวสูง ห่างจากตัวเตี้ยแค่หนึ่งนิ้วเองครับผม แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูนะว่า aerodynamic ของเขาอ่ะที่มันดีมันดียังไง แต่เดี๋ยวเรากลับมาเรื่อง Black Edition กันก่อนดีกว่า Black Edition จะมาพร้อมของดำทั้งหมด เจ็ด ชิ้นครับผม แต่เดี๋ยวผมไล่ให้ดูเรื่อยๆเลยนะ อย่างแรกเลยก็เป็นฝากระโปรงหน้าครับผมมีสติ๊กเกอร์ดำด้านมาให้ทั้งฝากระโปรงหน้าทั้งหลังคา แล้วก็ทางด้านข้างของตัวรถ กระจังหน้าเป็นแบบรมดำเงามาให้ เป็นแบบ piano black ครับผม ไฟหน้ารมดำมาให้มี daytime running light ตรงนี้ให้นะ สตาร์ทเครื่องปึ้ง ไฟ daytime ติดปุ๊บ เมื่อไหร่ที่เปิดไฟหรี่ ตัวไฟ daytime นี่แหละ แสงจะ drop ลงเป็นไฟหรี่ตอนกลางคืนครับผม เอาไว้ไม่ให้แยงตา รถคันนี้เป็นสเปคเหมือนรถตัวนอกอะนะ ก็คือว่าตัวนอกเนี่ยเขามีไฟ daytime มีอะไรมายังไง ตัวนี้มีเหมือนกันหมดเลยครับผม มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะ มาให้จากโรงงานเลย ข้างหน้าบอกเลยว่าไม่ใช่แค่ข้างหน้า ทุกมุม ไอ้เจ้าคันนี้สวยจริงๆ และสมรรถนะ performance เนี่ย สุดยอดจริงๆ ผมต้องบอกอย่างนี้เลย ซุ้มล้ออันนี้มีมาให้จากโรงงานครับผม มีล้อแม็ก ล้อแม็กรมดำมาให้จากโรงงานนะ ยางเป็นยางโตโย ถ้าเกิดขึ้นลายเป็นลาย Black Edition แล้ว ยางจะเป็นยางโตโยครับผม นิสสันจะมีซัพพลายเออร์ยางค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Black Edition จำไว้นะครับผม Black Edition ทุกคันต้องยางโตโย ถ้ายางมาจากโรงงานนะ อาจจะมีเปลี่ยนไปบ้างตามช่วงที่ซัพพลายเออร์เขาผลิตของไม่ทัน แต่ที่เขา fix ไว้เป็นยางโตโยนะ กระจกข้างรมดำโทษครับกระจกข้างเป็นสีดำเงาอย่างนี้มาให้เรียบร้อยแล้ว มีสติ๊กเกอร์สีส้มมาให้สำหรับ Black Edition Gen ที่สอง Gen แรกจะไม่จะไม่มีค่าสีส้มมา แต่ถ้าเกิดเป็น Gen สองเนี่ยมีมาให้แล้ว สติ๊กเกอร์ Black Edition มือเปิดสีดำครับผมกุญแจเป็นกุญแจแบบ Intelligent Key ล็อกปลดล็อก จิ้มที่ปุ่มนี้ที่เดียวจบได้เลยครับผม สวยนะ เอาจริงๆบอกเลยว่า happy มาก เป็นเป็นรถอีกตัวหนึ่งที่ที่ผมชอบมาก ถ้าขับกระบะขับนิสสันบอกเลยว่า ขับสนุกกำลังกำลังรถเนี่ยเหลือๆเลยเกียร์สามยังฟรีทิ้งอยู่เลย ถ้าเกิดวิ่งรถเปล่าๆนะ ใครไม่ถ้าใครเคยลองขับ เอ็น พี สามร้อย แล้วเนี่ย จะรู้เลยครับผมว่าเรื่อง performance เรื่องเครื่องเรื่องเกียร์เนี่ยเขาสุดยอดมาก เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนแล้วกันนะ รถคันนี้เออผมลืมบอก รถคันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า รถปีเดียว เดี๋ยวมาดูราคากันราคาเป็นไงนะ รถปีเดียวไมล์เจ็ดพัน บอกเลยว่า <laughs> สภาพใหม่กว่ารถ test แน่นอน ผมกล้าการันตีกล้าพูดได้เลยใหม่กว่ารถ test ได้แน่นอน อันนี้เป็น King Cab Cab เป็นเปิดได้นะครับผมตัวล็อกเป็นล็อกแบบ สอง ชั้นนะ คือเรื่องความปลอดภัยเรื่องเรื่องการ safety อ่ะบอกเลยว่าให้ให้มาเยอะจริงๆ ข้างในครับผม อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูคร่าวๆกันตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันข้างในอีกทีนึง ตัวนี้ครับผมสวยมาก เป็นโทนสีดำให้อารมณ์สปอร์ต เบาะหนัง ตัดกับผ้าสีส้มให้อารมณ์ที่สปอร์ตมากๆเลย ไม่คิดว่าจะอยู่ในรถกระบะเนี่ย สวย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 มาก อันนี้ตัว ที่ปิดฝาถังน้ำมัน อันนี้แต่งนะ เดิมๆโรงงานไม่ได้มีมาให้ อันนี้เราแต่งเพิ่มเติมไม่ให้แล้วครับผม ตัวซุ้มล้อหลังสวยๆ ไม่มีริ้ว ไม่มีรอย แม็กเป็นสีเงาครับผม liner เรียบร้อยแท้ๆโรงงานไม่ใช่ liner แถมซัพพลายเออร์ข้างนอกไม่ใช่อะไรพวกนั้น ด้านหลังครับผมก็จะเห็นเลยตัวกันชนหลังสีดำอันนี้เป็นหนึ่งในของดำเจ็ดชิ้นของเขา รุ่นเป็นรุ่น King Cab E ครับผมมีกล้องมองหลังมาให้โลโก้นิสสัน โลโก้อันนี้เป็น Global Brand นะครับผมสามารถไปเป็นโลโก้ที่อยู่กันในทั่วโลกเลยทีเดียว บอกเลยว่า ชอบชอบเป็นอะไรที่ชอบกับรถคันนี้มากๆด้านข้างครับผมให้ดูความสวยงามกันไปเลยนะ บนท้องถนนน่ะใครขับบอกเลยว่าหล่อมากให้อารมณ์ที่สปอร์ตหรู ข้างนอกดูสปอร์ตดูลุยดูแกร่งข้างในดูหรูครับผมเป็นรถที่เรียกว่าครบทุกอรรถรสเลยจริงๆนะเดี๋ยวไปดูภายในกันครับผมว่าเนี่ยสุดยอดสมรรถนะรถกระบะคันนี้ภายในจะเป็นยังไงกันบ้าง โอเคครับอันนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในตัวตัวรถเรียบร้อยแล้วกันเนาะย้ำอีกทีนึงนะปีสิบเก้าไมล์ เจ็ดพันหกร้อย โล ใหม่มากใหม่กว่ารถ test เดี๋ยวไปดูนะราคาป้ายแดงอ่ะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทแล้วเนี่ยราคามือสองอ่ะจะอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันในตอนจบแล้วกันเนาะ ล่าผมไล่ option ให้ฟังก่อนเลยแล้วกันนะกระจกข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าตัวปรับไฟฟ้ากระจกข้างเขาเนี่ยเป็นแบบจอยสติ๊กก็คือว่าหมุนหมุนโยกเอาไม่ไม่ได้เป็นแป้นสี่เหลี่ยมแล้วกดจิ้ม บอกเลยว่าใช้งานง่ายมากและอยู่ตำแหน่งที่ตำแหน่งตำแหน่งโอเคอะตำแหน่งอยู่ตรงมือตรงนี้อยู่ระดับสายตาปรับไม่ต้องมาคอยเลื่อนจิ้มอะไรที่มันอยู่ข้างหน้าอย่างนี้แล้วอันนี้อยู่ด้านข้างเลยนะ กระจกไฟฟ้าครับผม แล้วก็ทางด้านขวาเนี่ยมี cruise control มาให้อ่ะเวลาจะวิ่งไปต่างจังหวัดไปอะไรอย่างเงี้ยมี cruise control มาให้ทางด้านซ้ายเป็น multifunction ครับผมสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงกดรับสายวางสายอะไรเอ้ยโทษครับถ้ารับสายวางสายด้านขวาแต่ถ้าเกิด multifunction เล่นเครื่องเสียงอะไรพวกนี้หรือว่าจะกดซอสหน้าจอเนี่ยเปลี่ยนอย่างเงี้ย ดูค่า average ดูค่า range อะไรพวกนี้สามารถดูได้ แล้วบอกเลยว่าตั้งค่าได้เยอะเยอะมากๆจริงๆครับผม อ่าเดี๋ยวขออนุญาตตั้งเป็นภาษาไทยก่อนแล้วกันนะ อ่า ไม่ใช่ว่าแค่ตั้งค่าทั่วไปได้นะให้อรรถรสที่เรียกว่าเยอะมากๆเลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นแบบอ่ะรูปแบบการขับขี่ตัวรถสีรถตัวนี้เปลี่ยนได้นะ อ่ารถสีแดงอยากเปลี่ยนสีแดงเปลี่ยนได้ครับผมเรียกว่าเป็น option ที่มีมาให้เยอะมาก ปุ่ม start เป็นแบบ push start intelligent key เรียบร้อยแล้วอันนี้ตัวที่ปัดน้ำฝนมีตัวหน่วงเวลาให้ด้วยน้อยนะครับที่รถกระบะจะใส่ option full ๆมาให้อย่างนี้นะ หัวเกียร์ครับผมหัวเกียร์มาเป็นแบบยูริเทนให้เรียบร้อยเป็นเกียร์ธรรมดาแบบหก speed นะ ถ้าเกิดว่าอ่ะผมจะเข้าเกียร์ถอยผมต้องกดดันลงไปทีนึงก่อนปึ้งเข้าเกียร์ถอยขึ้นมากล้องมองหลังจะโชว์มาให้ในทันทีเลยครับผม กล้องมองหลังมีให้ดูดีดูสวย เบรกมือ อันนี้ที่เก็บของครับผม ที่สำคัญน้อยนะ ที่ผมจะเห็นรถกระบะมีแอร์ตอนหลังมาให้ <laughs> ตัวนี้มีมาให้เรียบร้อยแล้วครับผม มีแอร์ตอนหลังมาให้ ภายในมันให้อารมณ์ feel ไม่หนีกับเทอร่าเลย ผมกล้าพูดได้เต็มปากว่าอารมณ์ feel ไม่หนีกับเทอร่าถ้าเปลี่ยนตรงคอนโซลตรงนี้นิดนึงนะ แต่ว่าคอนโซลตัวนี้ก็เป็นคอนโซลแบบ piano black มาให้เรียบร้อยแล้ว เพิ่มความหรูความมีระดับมาให้ แต่ว่าหน้าจอเป็นหน้าจอแบบไม่ใช่ touch screen เป็นหน้าจอธรรมดาแบบ ห้า นิ้วครับผม โอ้โห ใหม่ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดว่าใหม่ไปมากกว่านี้แล้ว คือเจริญปุระมากๆเลยครับผมอันนี้ เนี่ยอย่างเบาะหนังเนี่ยไม่มีย่นไม่มีอะไรเลยเป็นเบาะ standard แล้วผมชอบอย่างหนึ่งคือผมเป็นคนอะที่ไม่ไม่ค่อยชอบรถเบาะหนัง คือเวลาขึ้นมาบนรถอะมันอมความร้อน เวลาผมนั่งผมต้องคอยเด้งหน้าเด้งหลังไปอย่างเงี้ย แต่ตัวเนี้ยเป็นรถที่โอเคนั่งได้ เพราะว่าส่วนที่สัมผัสทางร่างกายครับผมมันจะเป็นผ้า ดูนะ เป็นผ้าออกสไตล์สปอร์ต เย็บด้วยด้ายสีส้มตัดกับสีดำนะ ให้อารมณ์สปอร์ตตัดกับเบาะหนังแท้ที่เป็นเรียกว่าอ่าหนังแท้สเปคโรงงานเลยครับผม เป็นงาน โอ อี เอ็ม มาให้จากโรงงานอย่างนี้เลยนะครับผม เบาะสีดำเย็บตะเข็บได้ด้วยสีส้ม ให้อารมณ์ความหรูหราความสปอร์ตได้ค่อนข้างดีสูงมากๆเลยแหละ แล้วก็ อ่าอันนี้เป็นปุ่ม control แอร์ก็เป็นระบบปุ่ม control แอร์แบบทั่วไปนะครับผม ภายในออปชันเป็นออปชันที่เน้นใช้งานเป็นหลัก แต่ว่าให้ของที่ให้มาแต่ละอย่างอะเรียกว่าให้เป็นของของดีอะเป็นงาน โอ อี เอ็ม เกรดเกรดพรีเมียมเลยผมผมชมใช้คำนี้เลยนะ วัสดุเนี่ยหุ้มหนังหนังก็เป็นหนังแท้ตัดก็ด้ายสีส้มให้อารมณ์มาแบบโอ้ขับแล้วฟินอะต้องบอกบอกแล้วขับแล้วฟินนะ โอเค เดี๋ยวภายในเราจบแค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวเราไปดูหัวใจหลักของห้องเครื่องตัวนี้กันก่อนเลยดีกว่าครับผมว่าหัวใจหลักห้องเครื่องรหัสเครื่อง วาย ดี ยี่สิบห้า ร้อยเจ็ดสิบกว่าม้าเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันได้เลยครับผม โอเคครับ ก็นี้อยู่หน้าหัวใจหลักของเจ้า Navara Black Edition King Cab E ปี สองพันสิบเก้า ตัวนี้กันเรียบร้อยแล้วเนาะ บอกเลยว่าทุกอย่าง ดีที่สุดในเครื่องยนต์เลย เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ครับผม เป็นระบบ วี จี เอส Turbo ข้อดีของ วี จี เอส Turbo ก็คือทำงานตั้งแต่รอบเบาเลยครับผม พูดผมพยายามพูดให้เข้าใจง่ายๆนะ คือรอบเบาเทอร์โบก็ติดแล้วครับผมไม่เหมือนเทอร์โบรุ่นก่อนๆที่จะทำงานเฉพาะตอนรอบสูงๆ ต้องใช้ไอเสียในการผลักดัน อันนี้มาตั้งแต่รอบต่ำๆเลย ข้อดีอัตราการเร่งมาไวขึ้น การประหยัดน้ำมันมากขึ้นครับผม นาวาร่ามากับเครื่องรหัสเครื่อง วาย ดี ยี่สิบห้า ครับผมเป็นเทอร์โบเดี่ยว วี จี เอส Turbo ให้แรงม้ามาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าตัว มันจะมีแค่ตัวที่ให้ม้ามา หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัวเฉพาะตัวท็อปตัว วี แอล สี่ ประตูเท่านั้นที่เป็นเกียร์ออโต้ขับ สี่ ที่เหลือทุกรุ่นม้ามา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตัวหมดเลยครับผมครับผม เอ บี เอส มีมาให้นะ รถคันนี้ทุกอย่างหัวใจหลักเดิมๆหมดเลยครับน็อตโครงสร้างหลักตรงนี้เนาะ สีเดิมๆไม่มีไลท์ไม่มีถอดสีอ่าเรียกว่าหัวน็อตคมๆฝากระโปรงไม่มีถอด รถคันนี้ใหม่ ผมบอกว่าใหม่ใหม่มันคือใหม่กว่ารถ test ที่โชว์รูมอีกจริงๆนะ น้ำมัน power น้ำมันเบรกอยู่ระดับโอเคดูดิคุณ น้ำมันเบรกสียังไม่ขุ่นเลยอะ น้ำมันเบรกยังสีใสๆอยู่เลย ไม่รู้อะไรจะจะใหม่ไปมากกว่านี้นะครับผม ก็ใครถ้าเกิดสนใจดูรถใหม่ๆ เหมือนรถออกจากโรงงานเนี่ยเหมือนรถป้ายแดงผมแนะนำนะ เป็นคันนี้เลยคันนี้ผมอยากขายเอง อยากขายเองมากๆ พูดกันตรงนี้เลยอะว่าเป็นรถที่ happy มากๆเลยอะ สีตาม คิว ซี ทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยทุกอย่างสวยสวยมาก ปะเดี๋ยวไปสรุปราคากันดีกว่าครับผมว่าเนี่ย เหมือนรถป้ายแดงที่เขาขายกัน เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเนี่ย พอมาเป็นรถดีๆ ที่อยู่ใน Perfect Car ของเราแล้วเนี่ยเหลือเท่าไหร่ แล้วก็จะได้อะไรกลับไปบ้าง ถ้าเกิดมาดูรถกับ Perfect Car ของเราปะไปดูกันครับ โอเคครับ ก็เป็นไงกันเป็นไงกันบ้างกับที่ปลั๊กพาชมมาครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้สวยครบ จบทุกอย่างทุกอนูเลยครับผมใหม่ๆกิ๊บๆเลย ย้ำอีกทีหนึ่งนะ คันนี้เป็นรุ่น Navara King Cab E Black Edition ครับผมปี สองพันสิบเก้า เกียร์ manual ครับผมราคาตั้งขาย ป้ายแดงอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ถ้าเป็นคันนี้นะครับผมรถใช้งานไป หนึ่ง ปี วิ่งไป เจ็ดพัน โล รับไปเลยครับผมในสินสอดอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทครับผมหายไปประมาณเกือบ สองแสนห้าหมื่น คุณเอา สองแสนห้าหมื่น นี้คุณไปดาวน์บ้านดีกว่า หรือว่าไปเป็นค่างวด หรือว่าไปเติมน้ำมัน หรือว่าจะทำธุรกิจอะไรพวกนี้ได้เลยนะ ผมบอกเลยว่าใหม่กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ที่สำคัญ warranty โรงงานเหลืออยู่นะครับผม warranty โรงงานจะนับตั้งแต่วันออกรถ จะมีให้อยู่ที่ สาม ปี หรือว่า หนึ่งแสน กิโลเมตรครับผมแล้วแต่ว่าระยะใดระยะหนึ่งจะถึงก่อน การรับประกันยางวัดของโรงงานยังเหลืออยู่รับประกัน สอง ปีหรือว่า ห้าหมื่น โล รับประกันแบตเตอรี่ หนึ่ง ปีหรือว่า สองหมื่น โลครับผมอันนี้คือที่คุณจะได้จากทางโรงงานนิสสันมอเตอร์แต่ถ้าเกิดมาดูที่ Perfectcar ของเราคุณจะได้เพิ่มไปด้วยคือ warranty ในส่วนของเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู ซึ่งรับประกันนานสูงสุด หนึ่ง ปีเหมือนกันครับผม นอกจากเรื่องการรับประกันที่เรามีให้เพื่อความสบายใจในการซื้อรถไปแล้วนะ ก่อนซื้อรถก่อนรับรถเรายังมีให้อีก เรายังมีอะไรบ้างเรายังมีบริการขัดเคลือบสีให้ก่อนส่งมอบครับผมมูลค่า สองพันห้าร้อย บาทใช้น้ำยาอย่างดีนะไม่ใช้น้ำยาโนเนมแบบโหลๆอย่างนั้น สองเรามีเรียกว่าอ่าบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรองให้ครับผมอันนี้ก็ใช้น้ำมันเครื่องเกรดดีไส้กรองอย่างดีครับผมมูลค่า สองพันห้าร้อย บาทแล้วก็สามบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม W Smart ของเรา W Smart ของเราเนี่ยรับประกันอ่าเรียกว่าบริการให้ทั่วประเทศนะครับผมผมย้ำว่าทั่วประเทศไทย อันนี้ใช้ได้เลยแต่ว่า ถ้าเป็นของถ้าเป็นรถคันนี้นะผมย้ำว่าเป็นรถคันนี้นะครับผมที่มันเป็นรถใหม่ ทางนิสสันมอเตอร์เขาก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้เหมือนกันของนิสสันอันนี้น้ำเหมือนคล้ายๆ W Smart เลยครับผมแบตหมดน้ำมันหมดอะไรพวกนี้เรียกเขาได้ทั่วประเทศและที่สำคัญ ถ้าเป็นของนิสสันทำมาให้มีบริการที่เรียกว่ารวมถึงตัวสุขภาพผู้ขับขี่ถ้าขับแล้วเป็นไรเรามี ambulance ไปรับไปส่งโรงพยาบาลให้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายอันนี้เป็นสิทธิ์ของนิสสันมอเตอร์ที่เขามีให้เอกสารเล่มทุกอย่างคันรถคันนี้มีพร้อมนะครับผมเช็คได้มีประวัติดีประวัติศูนย์แน่นอนครับผม ยังไงต้องฝากไว้ด้วยนะครับผมกับรถดีๆคันนี้นะครับผมย้ำอีกทีราคา ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทใครสนใจดูรถคันนี้มาได้ที่ซอยลาซาน แปดสิบเจ็ด หรือว่าถ้าเกิดไม่สะดวกนะโทรเบอร์โทรด้านล่างนี้มาได้เลยแล้วบอกว่าฮัลโหลครับมาหาเซลล์ปักที่รีวิวรถนิสสันครับผมเดี๋ยวผมทำหน้าที่ดูแลจัดการให้อย่างเต็มที่เลยครับผมยังไงต้องขออนุญาตกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมว่าครั้งหน้าปักจะพามาพบกับรถรุ่นไหนบ้างดีๆยังไงบ้างถ้าไงวันนี้หมดเวลาแล้วต้องขออนุญาตขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ